มาเดี๋ยวเราจะมาเขียน EA ตัว RSI นะครับ ก็อันนี้เนี่ยจะเป็นการแก้ปัญหาโชว์การแก้ปัญหาการเปิดออเดอร์ซ้อนด้วยนะ ถ้าแบบสมมุติมันเปิดออเดอร์ buy กับ sell พร้อมกันเนี่ย เราจะแก้ปัญหามันยังไงด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวRSI ธรรมดาก่อนนะครับ คือเดี๋ยวเราจะโชว์ตัวอย่างให้เห็นว่า เอยเดี๋ยวมันจะเกิดปัญหานี้เกิดขึ้นนะนะครับ แล้วเรามาแก้ไขกันนะครับ ก็จะซื้อเมื่อ RSI ตัด 50 ระดับ 50 นะครับ ขึ้นเป็นซื้อนะ แต่ถ้า RSI ตัด 50 ลงเนี่ย ก็จะเป็นขายนะครับ เราจะปรับไซส์เนี่ยเป็น 1 ล็อตนะครับ Take Profit 40 Stop Loss 70 pip นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูตัวอย่างนะครับ เนี่ยครับ RSI ตัด 50 ระดับ 50 ขึ้นซื้อนะครับ ก็ซื้อ ส่วนขายก็คือ RSI ตัดระดับ 50 ลงก็ขาย มาเปิด FxDreema ขึ้นมา ตั้งชื่อนะครับ RSI ก็เช็คเทรดนะครับ no trade order นะครับ double click any symbol นะ symbol mode ก็ filter type buy นะครับ กดอัปเดต condition and formula นะครับ ลาก condition เข้ามา เปลี่ยนชื่อนะครับ RSI ตัดมากกว่า 50 ขึ้นซื้อใช่ไหม ตัดก็อย่าลืม x นะ x มากกว่า double click นะครับ indicator เลือก RSI RSI นะครับ แล้วก็ candle ID อย่าลืมเป็น 1 นะ มากกว่า x มากกว่านะ x มากกว่า ก็เป็น value นะครับ numeric 50 นะครับ โอเคนะ กดอัปเดต แล้วก็ลากเชื่อมกัน จากนั้นก็ buy now เราปรับเป็นล็อตเราปรับคลิก double click นะ เป็น 1 ล็อตนะ fix lot 1 stop loss 70 take profit 40 pip นะครับ ปรับด้วย กดอัปเดต เชื่อมไปครับได้ฝั่งซื้อแล้ว ฝั่งขายก็ copy นะครับ paste บึ้งนะครับ เปลี่ยนจาก buy เป็น sell นะครับ RSI มากกว่า 50 ก็เป็นน้อยกว่า 50 นะครับ double click เป็นน้อยกว่า ตัดนะ x น้อยกว่า 50 buy ก็ไม่เอาเป็น sell แทนนะครับ เชื่อมเพิ่ม อ่ะ ได้แล้ว มา นะครับ export นะครับ .mq4 นะครับ ก็ไปที่ MT4 ของเรานะครับ ไฟล์ Open Data Folder นะครับ เหมือนเดิมนะ อันนี้ขั้นตอนเดิม เอา RSI เข้ามา ก็ refresh นะครับ RSI โอเค กด Ctrl R เลือก RSI นะครับ ก็เป็น USD JPY นะ 4 ชั่วโมงนะครับ กด Visual Mode นะ เพื่อดูว่ามันตรงไหมนะครับ โอเค ลองรันดู Visual Mode ค้างเนี่ยมันชอบค้าง ทำอะไรผิดตรงไหนหรือเปล่านะเอาใหม่สิ I อ่ะ น่าจะค้างมาแล้ว พอค้างเนี่ยมันต้องเปิดโปรแกรมใหม่ขึ้นมาตลอดเลยนะครับโอเคนะ เดี๋ยวเรียก RSI ก่อน RSI ไม่รู้ว่าเป็นที่ MT4 หรือว่าเป็นที่ add level 50 ขึ้นมาด้วยนะครับ เพื่อดูว่ามันตัด ก็ continue อ่ะ ตัด 50 แล้ว buy sell เนี่ยมันตัดขึ้นตัดลงเห็นไหมนักลงทุน มันเปิดทั้ง buy ทั้ง sell นะ เพราะมันตัดขึ้นแล้วตัดลง เนี่ย ตัดขึ้นตัดลงก็ buy sell เกิด buy sell พร้อมกันน่ะ มันเกิด buy sell พร้อมกัน เดี๋ยวรอจังหวะ เดี๋ยวรอให้มันตัด มัน อันเนี้ยตัดแล้ว buy ใช่ไหม เนี่ย buy พอ sell เนี่ย buy มันมีจังหวะที่มันตัดขึ้นตัดลงพร้อมกันน่ะ ทำให้มันเปิดออเดอร์ buy sell แบบ คือ buy อยู่ แล้วก็ sell อย่างเงี้ย เนี่ย เออ เนี่ยมันเปิดออเดอร์ซ้ำซ้อนกันใช่ไหม เออ มันทั้ง buy ทั้ง sell อ่ะ เป็นช่วงที่มันตัดปึ๊กปึ๊กเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเรามาแก้กันนะ สคริปต์ เดี๋ยวเรามาแก้กัน เดี๋ยวรอบนี้เราดูไอ้นี่ไหม ดู จริงๆไม่ค่อยอยากให้ดูแบบ ผล result ของมันอยากให้ฝึกการเขียน เทรดให้มันตรงตามเงื่อนไขก่อนนะเดี๋ยวเรื่องผลลัพธ์ในการเทรดเนี่ยนะครับ เอ้ยทำไมมันชอบค้างนะคุณ มาแล้ว เดี๋ยวขอดูผลเนี่ยเผื่อว่า เอามา เปรียบเทียบกัน นะ โอเคนะ ค้างอีกแล้วอ่ะ ไม่เข้าใจนะบางทีมันก็ค้างบางทีก็แบบ รันได้ปกตินะ เนี่ย เป็นที่ MT4 หรือเป็นที่โบรกเกอร์เนี่ย หรือเป็นที่โค้ดของเราเนี่ย ก็ไม่แน่ใจนะ ค้างอีกแล้วเดี๋ยว เปิดใหม่ ลองดูผลตอบแทนปิด Visual Mode ไปเลย ดูได้ไหม อ่ะได้ ผลตอบแทนติดลบแล้วเนี่ย ลบ เท่าไหร่อ่ะ ลบไป 2,397 นะ โอเคมาเรามาแก้กัน ต้องปิดแล้วเปิดใหม่เนี่ย โอเค อ่ะ นะครับ มาที่ FxDreema นะครับ แก้ตรง no trade order นะครับ ลบ no trade order ไปอันหนึ่ง ปึ้ง แล้วก็เหลืออันเดียวใช่ไหม ดับเบิลคลิกที่ no trade order จาก filter type buy เนี่ย เป็น either buy or sell นะ เป็น either buy or sell แล้วก็เชื่อม เนี่ย แค่นี้เราก็จะแก้ไขการเปิดออเดอร์ซ้ำซ้อนได้แล้วนะครับ ก็เป็นจุดหนึ่งจุดหนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูนะ เปิดตัว EA เหมือนเดิมนะครับ ลาก EA RSI จุดหนึ่ง Refresh เปลี่ยนเป็นจุดหนึ่ง Visual Mode นะอ่ะ มาแล้ว ไม่ค้างรอบนี้ เดี๋ยว นี่ เอากิดออก RSI ผมค่อนข้างมีปัญหากับตัว MT4 ตัวนี้ นี่นะ sell ใช่ไหม ตัดลง sell ตัดขึ้นเนี่ย buy มันตัดลง อ่ะ ตัดลงนะ มันจะไม่เกิด เดี๋ยว มันจะไม่เกิด buy sell พร้อมกันอ่ะ มันจะไม่เกิด buy sell พร้อมกันอ่ะ เมื่อกี้เกิด buy sell พร้อมกัน แต่รอบนี้จะไม่เกิด buy sell พร้อมกัน เพราะว่าถ้ามันเปิด buy อยู่จะไม่ sell ต้องรอปิด buy ก่อนถึงจะ sell หรือว่าถ้า sell อยู่จะไม่ buy นะ เนี่ยวิธีการแก้ เดี๋ยวรอดูนะ ตัดขึ้น buy ปึ้ง มันมีตัดลงไหมเนี่ย เนี่ยตัดลงนะ อ๋อไม่ โดนจุด take profit stop loss ไปก่อน ตัดลง โดนจุดอีกแล้ว มันจะไม่มีแบบ buy sell แบบเมื่อกี้แล้วอ่ะ นะ มาดู ผลตอบแทน skip ไปได้ไหม ค้างอีกแล้วเนี่ย หรือว่าผมตั้งวันผิดเนาะ แต่เราดูผลตอบแทนเดี๋ยวปิดใหม่ โอเค อ่ะ backtest แบบไม่ต้อง Visual Mode ดู ผลตอบแทน อ้าวขาดทุนเหมือนกันนะ พอกันลบ 2,000 กว่าใช่ไหมพอกันเลย ก็ไม่เป็นไรนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับ